สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอยู่กับย่าหนิงนะคะ สวัสดีนะคะ นี่ค่ะ ดูสิคะฝนค่ะ ฝนยังตกไม่เลิกเลยนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเมื่อคืนนี้ก็ทั้งคืนนะคะ ฝนยังตกไม่เลิกไม่หยุดไม่หย่อนเลยค่ะ ยังตกลงมาอีกนะคะ ในงานขาวดำนี้นะคะ ในงานขาวดำของดองย่าหนิงนี่นะคะ ยังตกอยู่นะคะ นี่ค่ะ น้ำก็เต็มแล้วนะคะ เราจะเอาน้ำไว้ใช้นะคะ จะทำเราน้ำไว้ใช้นะคะ นี่นะคะ น้ำก็เต็มแล้วนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย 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 โอ้ยทั้งโบกไม้โบกมือค่ะ ทั้งโบกไม้โบกมือค่ะ สงสัยคนนี้เป็นคนขี้เมามั้งคะ คนขี้เมาโลกไม่กินค่ะกกหูบอกว่าโลกคนขี้เมาโลกไม่กิน โอ้นะคะ นี่นะคะ นี่คือน้ำค่ะโตเอาหม้อมา เอาหม้อมาลองน้ำไว้ใช้นะคะ ไว้ใช้ล้างถ้วยล้างชามนะคะเผื่อฝนตกแล้วก็มันจะมีน้ำใช้นะคะช่วงนี้น้ำไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ ใช้น้ำไว้ล้างถ้วยล้างชามนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ น้ำจะเต็มแล้ว ฝนตกแรงมากๆเลยค่ะ งานขาวดำก็ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรเท่าไหร่นะคะ ล้นถังตัวนั้นจะล้นถังนะแต่ก็ไม่เป็นไรเท่าไหร่ค่ะนี่ค่ะ ก็คือสบายอยู่นะคะ เพราะสถานที่กว้างขวางอยู่ค่ะ สถานที่กว้างขวางอยู่ค่ะ ที่ทำอาหารก็กว้างขวางอยู่ แต่เวลาที่จะเอาไปป่าช้าที่จะไปตกป่าป่าช้านี่สิคะจะลำบาก เพราะว่าเราไม่มีเมรุนะคะ บ้านเราจะมีเขาเป็นฟืนนะคะ จะเป็นฟืนไม้นะคะ ตัดฟืนไม้เหมือนโบราณแต่ก่อนแต่เก่านะคะ ถ้าฝนตกแบบนี้ค่ะ โอ้คงจะลำบากค่ะ ถ้าเป็นพรุ่งนี้ก็ไม่ได้เอาไปตกป่านะคะ เป็นเมื่อลืนนี้ค่ะ คงเป็นเมื่อลืนนี้ค่ะ วันพฤหัสบดีนะคะ ถึงจะได้เอาไปนะคะ พอเอาไปถ้าฝนตกหนักแบบนี้จะลำบากมากนะคะ นี่นะคะ คือสายฝนก็ตกลงมาตลอดเลยนะคะ ทั้งเมื่อคืนนี้ก็ทั้งคืนเลยนะคะ ว่าจะไปตกกล้าแล้ว แต่ก็มัน ติดงานค่ะ คืองาน นี่ค่ะติดงาน คงจะไปไม่ได้นะคะไป ทำตากล้านะคะทำหว่านกล้าทำนานะคะ ก็ติดงานค่ะ งานของดองนี่ค่ะ จะต้องมางานดองนี้ค่ะ งานดองคือพ่อของย่าอาชินะคะ ค่ะ ก็งานของดองนี้ก็เลย เราก็เลยต้องมาช่วยงานจนจบนะคะจะมารออยู่ตรงนี้จนจบนะคะ นี่นะคะ โอ้ย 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 เออ ฝนตกแรงมากเลยค่ะ ดูสิคะ ทั้งสายฝน อ๋อ ค่ะ ฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆ นะคะ ตกลงมาเรื่อยๆ หม้อที่เอาใส่น้ำไว้ก็เต็มแล้ว เต็มแล้วนะคะ ฝนก็จะตกลงมาเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ น้ำที่จะใช้ล้างถ้วยล้างชามก็โตงไว้เนาะ นี่ค่ะ สงสัยตาอยากจะให้มีน้ำใช้ กลัวลูกหลานไม่มีน้ำใช้ เลยตกลงมาให้ได้ทำนากันค่ะ ฝนกกอกนะคะ ปีนี้นะคะ ดีมากมากค่ะ ปลูกยางก็สำเร็จแล้วค่ะ ปลูกไปแล้วค่ะ ปลูกยางไปแล้ว เดี๋ยวงานนี้เสร็จก็จะไปซื้อยางมาปลูกอีกนะคะ นี่ค่ะ ฝนตกไม่เลิกไม่ถอยตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ ตกทั้งคืน แล้ววันนี้ก็ตกทั้งวันอีกนะคะ ดูสิคะ ตกอยู่อย่างนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ แล้วงานขาวดำเราพรุ่งนี้ก็ไม่ได้เอาไป เมื่อรืนนี้ก็จะเอา ท่านเอาไปที่ป่าช้านะคะ เอาไปที่ป่าช้านะคะ ฝนก็จะตกลงมาแบบนี้นะคะ นะคะ ฝนตกยังไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะ แรงมากเลยนะคะ น้ำไว้ล้างถ้วยล้างชาม ค่ะ ดูสิคะฝนนะคะ อาหารหลักของพวกเราคือส้มตำนี่ค่ะ อาหารหลักส้มตำ ส้มตำนี่จะมีทุกวันนะคะ ทุกงานนะคะ ส้มตำนะคะ จะมีทุกงานของอีสานนะคะ นี่นะคะ ของอีสานก็จะใช้เป็นหลักเลยค่ะ คือส้มตำนะคะ นะคะ งั้นคลิปนี้เราพอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ฝนตกกกอกไม่หยุดเลยนะคะ ค่ะ